สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสร้างชิ้นงานนะคะในโปรแกรม Word นะคะสำหรับนักเรียนที่ไม่มีคอมพิวเตอร์นะคะในการใช้งานโปรแกรม Microsoft Word นะคะนักเรียนสามารถเข้าใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือของนักเรียนได้นะคะแต่ว่าในโทรศัพท์มือถือของนักเรียนนะคะจะต้องมี Microsoft App นะคะซึ่งนักเรียนสามารถดาวน์โหลดที่ App Store หรือ Play Store ได้เลยนะคะเมื่อนักเรียนดาวน์โหลดแล้วนะคะให้นักเรียนเข้าสู่แอป Word นะคะจะเป็นตัว W สีน้ำเงินนะคะคลิกเข้าไปเลยสักครู่นะคะจากนั้นนะคะให้นักเรียนกดเครื่องหมายบวกที่อยู่ขวามือนะคะตรงนี้นะคะแล้วให้นักเรียนเลือกเอกสารเปล่านะคะทีนี้นะคะชิ้นงานที่เราจะสร้างในวันนี้นะคะง่ายๆนะคะเด็กๆไม่ยากเลยนะคะโดยให้เด็กๆนะคะสร้างชิ้นงานนะคะเพื่อนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดชลบุรีนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็พิมพ์ไปเลยนะคะสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดชลบุรีนะคะแบบนี้นะคะเราสามารถนะคะลากทับนะคะให้นักเรียนใช้มือนะคะจิ้มลงไปที่สมมติว่ามันเป็นเคอร์เซอร์กระพริบแบบนี้ใช่ไหมคะให้เด็กๆจิ้มลงไปนะคะบริเวณตัวหนังสือที่เด็กๆพิมพ์นะคะเขาก็จะขึ้นเหมือนกับเป็นตัวปักหมุด2ตัวแบบนี้นะคะให้นักเรียนดึงนะคะเพื่อให้เขาเป็นแถบสีดำทับตัวอักษรนะคะเราจะจัดการใส่สีให้ตัวอักษรนะคะให้เราไปที่ตัว A ที่มีสีแดงๆอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็เลือกสีแบบอักษรได้เลยค่ะนักเรียนจะเอาสีอะไรเลือกได้เลยนะคะจากนั้นนักเรียนจะเอาตัวหนาก็กดที่ตัว B ใหญ่นะคะแล้วก็นะคะในส่วนของด้านล่างก็จะมีการจัดรูปแบบนะคะเลื่อนขึ้นมาดูก็จะมีนะคะเด็กๆสามารถเลือกให้ตัวหนังสืออยู่กึ่งกลางได้นะคะต่อไปนะคะให้เด็กๆกด Enter นะคะชึบลงมานะคะจากนั้นให้เด็กๆพิมพ์ชื่อสถานที่ท่องเที่ยวที่เด็กๆจะนำเสนอนะคะเช่นคุณครูจะพิมพ์ว่าหาดเตยงามนะคะ เนื่องจากหาดเตยงามอยู่ที่อำเภอสัตหีบของเรานะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามนะคะคุณครูพิมพ์ว่าหาดเตยงาม จากนั้นนะคะ กด Enter ลงมา1ครั้ง เราจะทำการแทรกภาพนะคะ เด็กๆ วิธีการแทรกภาพโดยผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะ ให้เด็กๆไปกดที่ลูกศรนะคะ ที่อยู่ขวามือใกล้ๆรูปไมค์เห็นไหมคะ ใกล้ๆตัว A เนี่ยค่ะ ชึบ กดขึ้นมาเลยนะคะ ทีนี้เราก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนหาค่ะ นะคะ เขาจะมีให้เราเลือกนะคะ สักครู่นะคะกำลังหาอยู่ นี่ อยู่นี่เองเจอแล้วค่ะ นักเรียนคะ จะมีแถบที่อยู่ด้านบนนะคะ ที่อยู่ด้านบนแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดนะคะ เด็กๆเลื่อน ค่อยๆเลื่อนนะคะ เลื่อนมาด้านนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ชึบชึบเด็กๆจะเห็นรูปที่เป็นเหมือนรูปภาพใช่ไหมคะ เด็กๆก็จิ้มลงไปเลยนะคะ แล้วนะคะ เด็กๆก็ไปหารูปภาพที่อยู่ในเครื่องในโทรศัพท์มือถือของเด็กๆอะค่ะ ที่เป็นรูปภาพที่ต้องการนำเสนอ ถ้าไม่มีเด็กๆไปเซฟมาจาก ใน ไปเซฟมาก่อนนะคะ จากในอินเทอร์เน็ตก่อนนะคะ อันนี้คุณครูไปหาดเตยงามบ่อยนะคะ คุณครูก็จะนำรูปภาพที่คุณครูไปมานะคะ สมมุติเอารูปนี้นะคะ ก็เลือกรูปภาพเลย นะคะ นี่คือหาดเตยงามนะคะ ที่อยู่หน่วยบัญชาการของเรานะคะ นาวิกโยธินนะ เสร็จแล้วกดที่คำว่าเสร็จสิ้นนะคะ รูปภาพก็จะมาปรากฏที่ชิ้นงานของเรานะคะ ใหญ่มาก โอเค จัดให้อยู่กึ่งกลางได้นะคะ ทีนี้ตรงที่เป็น นะคะ ตรงที่เป็นตัวอักษรมันเล็กไปใช่ไหมคะลูก เด็กๆทำการขยายได้เลยค่ะ นะคะ โดยการลากทับเหมือนเดิมค่ะ ตามวิธีเดิมนะคะ แล้วก็ เราจะทำการใส่ขนาดนะคะ เห็นเลข 14 ไหมคะลูกเมื่อกี้นะคะ จะอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะ เราก็เลือกตัวเลข 14 นะคะ แล้วก็เลือกขนาดฟอนต์ได้เลยค่ะ เอาสัก 36 ก็ได้ค่ะ ใหญ่ไปไหมคะ โอเคได้นะคะ จากนั้นเราก็ย่อลงนะคะ แบบนี้ แล้วให้เด็กๆนะคะ ถ้าเด็กๆอยากจะบรรยายเพิ่มนะคะ เด็กๆก็สามารถ กด enter ลงมา แล้วก็บรรยายได้เลยว่าหาดเตยงาม ตั้งอยู่ บรรยายได้นะคะ ที่ หน่วยบัญชาการ ก็พิมพ์ข้อความบรรยายให้รู้ค่ะว่ามันคือที่ไหนนะคะ นาวิกโยธิน เป็นสถานที่ สำหรับ พักผ่อน ริมทะเล แค่นี้พอค่ะนักเรียน ถ้านักเรียนอยากจะเปลี่ยนสีข้อความกดลงไปเลยนะคะ แล้วก็ลากทับนะคะ เราต้องการแค่จากคำว่าหาดเตยงามมาจนถึงริมทะเลนะคะ เอาแค่นี้แล้วก็เลือกสีค่ะ สมมติว่าครูจะเอาสีนี้ค่ะ แล้วครูก็จะเลือกขนาดนะคะ จาก 36 ใช่ไหมคะ ก็เอาเหลือสัก 24 แล้วกันค่ะ แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆทำการ ให้เด็กๆได้แบบนี้นะใช่ไหมคะ เด็กๆก็ ทำการแคปหน้าจอส่งเลยค่ะ แคปปุ๊บแบบนี้ค่ะ แล้วก็เข้า Schoology แล้วก็ส่งได้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ แต่ถ้าเด็กๆมีคอมพิวเตอร์ เด็กๆก็ใช้คอมพิวเตอร์นะคะ แต่ถ้าไม่มีสามารถเข้าใช้ผ่านมือถือ อย่างตัวอย่างที่คุณครูบอกไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ